ติดตาม วิลล่าไหม ไข่มันวิ่งปลาใส่ผมเนี่ย
ล่า
เป็นอะไร ไม่พอใจอะไร อ้าว เพื่อนไปไหนอะ MVP รีบจัด
รีบเกิน กูก็หันหน้าผิดทิศผิดทางอยู่
เราต้องหันซ้าย
เพื่อนก็แบบเอ๊ะแล้วทำไมมันไม่ไปตรงจุดเลยวะถึงเหรอ
ถึง กลางตรงเนี้ยถึงเลย
กูกะว่าจะเอาลงไปเอารถสามแยก
งั้นก็ไปเอารถ ข้างล่างมีคนลงไปเอาแล้วอย่า พ้นไปหน่อยพ้นไปหน่อย
มีสองคันนะ
นั่นแหละมันมีไป5 คนนะอย่างน้อยๆอ่ะข้างล่างอ่ะ5 คนไปล้อมรถขาวอยู่เห็นป่ะ มีรถ
นี่เรามาเอารถส้มตรงนี้ก็ได้
ใช่พี่เอารถส้มนี่
ไกลๆนี่ไกล
เดี๋ยวผมเอารถส้มหน้า
ๆมันจะวิ่งมาชนกูไหม
หรือพี่จะเอาขาวก่อนส้มก็ได้นะ ขาวก่อนส้มเป็นรถสีอยู่เหมือนกัน เพื่อนได้นะแต่ว่า เฮ้ย เราจะไปแก๊งรถส้มกันเหรอ เฮ้ยมันชนมันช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 น
นี่มึงชนได้ไหมมึงชนได้ไหม <laughs> นี่เนี่ย
เรียบร้อย
<laughs> ตายหนึ่ง
เอ้ยมันมีปืน
เอ้า
มันมีปืนมันมีปืน ไปเลยไปเลยไปเลย เอามาดึงเพื่อนมัน เอาปืนมา เอ้ยมันจะชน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  มันชนหลังแขน ผมว่ามันเอาบลูชิปผมไปแน่เลยขอดูหน่อยดิ ผมว่ามันเก็บ blue chip ผมไปแน่เลย เอ้าใช่มันเอา blue chip ผมไปยิงด้วย
คันไหน
mark 2อ่ะ เห็นปะเห็นปะเลข2อ่ะเลข2อ่ะ นั่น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  ผ่านหน้ามาแล้วนั่นแหละไอ้รถส้ม ไอ้รถส้มรถส้มเอา blue chip ผมไปฟาร์มเลยพี่ไม่ไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลย วงมันไกลพี่ เข้าบ้าน ฟาร์มมันมาฟาร์มที่วิลล่า เดี๋ยวถ้ามันยังอยู่เดี๋ยวผมแจ้งตำแหน่งให้มันเรื่อยๆเผื่อมันมาปะทะกับตีพี่เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> มึงพลาดแล้วเก็บ blue chip ไปอ่ะ เหมือนหยิบ GPS ใส่เป๋าไปด้วยอ่ะ
พอใกล้ๆแล้วมันจะเห็นใช่ไหม
มันเห็นพี่เปิดแผนที่พี่ก็เห็นพี่เปิดแผนที่ซูมไปก็เห็นแต่ถ้าวิ่งหาไม่เห็นแต่วิ่งหาแบบ
อ๋อ
ไม่ดูในแมปอะนะไม่ดูไม่เปิดแผนที่ใหญ่อะนะ
ไม่เห็น
นู่นซูมไปที่วิลล่าเห็นไหมเนี่ยบ้านมาร์คส้มอ่ะ
ไม่กูไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อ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 เห็นแล้ว
ใช่ซูมวิลล่ามาร์คส้มนั่นแหละยังอยู่ในตัวมัน มันเอาใส่เป๋ากางเกงไว้
ไม่พร้อมปะทะดิ
ไม่เป็นไร เอา1 ใน 10ให้ได้เพราะยังไงถึงผมตายคนแรกตายต้นเกมผมก็อัดคลิปจนจบเกมนั่นแหละพี่ <laughs> ตอนนี้พี่กลายเป็นพระเอกพี่กลายเป็นตัวหลักของคลิปไปแล้วนะ วงใช้ได้อยู่นะ
อ่ะงี้พร้อม
เย่ ไปเข้าวง พร้อมแล้วไปเข้าวง
พร้อมที่จะไปทวงเบลชิปคืน
ไม่ต้องไปเข้าวงเดี๋ยวมันเอาบูชิปมาให้
ใช่เหรอ กูจะไปหยบอยู่
ใช่
ใกล้ๆก่อนเผื่อมันทิ้งบูชิป
ยังไม่ทิ้งยังอยู่ในเป๋ากางเกง
ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่เหรอ
ใช่ใช่ใช่บูชิปมันยังวิ่งได้อยู่
มาดิมาร์คสองดิ
ฮะ มาอะไร
ไม่กูจะไปอยู่ใกล้ๆมัน
มันอยู่ตรงกลางเลยพี่มันเหมือนทิ้งเอาไว้แล้วอะ
เอ๊
มันอยู่เอ้ยยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งยังขยับอยู่ นี่อยู่นี่ยังขยับอยู่ กำลังฟาร์ม
เอ้ย
กำลังฟาร์มกำลังตั้งใจฟาร์มอยู่ พี่ไปแกล้งไม่ได้พี่ไปยิงยางรถได้หมดเลยแถวนั้นอะ <laughs> ออกมาแล้วนะอยู่ก็เอ้ยยังไม่ออกยังไม่ออกแต่มันยังฟาร์มถึงตึกหลังละ เบอร์สามก็เห็น ขยับไหมไม่เห็นขยับแล้วอะ นั่นนะรถออก
กูได้ยินเสียงรถมันออกไปแล้ว
มันทิ้งเอาไว้ละแสดงว่ามันทิ้งละ ไม่ขยับพี่ไม่ขยับละอยู่นิ่งละ คิดว่าโดนซ่อนเอาไว้ละ แล้วเสาดึงก็อยู่แถวนี้ด้วยไปทางขวาเลยนั่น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 ถนนบูชิปยังอยู่บูชิปยังอยู่ อยู่ที่ mark สอง
มันนะ
มันขึ้นรถไปแล้วเมื่อกี้เลี้ยวขวา ใช่ตรง นั่นน่ะหลังนี้แหละหลังนี้แหละนั่นนั่นอยู่ที่ประตูทางเข้าอ่ะอีกด้านหนึ่งกับหลังหัน นั่นนั่นนั่นกับหลังหันอีกฝั่งหนึ่งของประตู นั่นนี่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 เห็นไหม เอ้า
ไหนอะ
นั่นน่ะที่ประตูกด search อ่ะขอบประตูอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เออกด search ขอบประตู เอามาทิ้งอ่ะโดไม่พกไปด้วยวะ จะได้ตาม จะได้ตามได้
เรียกเลยนะ
จะเรียกจริงเหรอ
เอ้า มึงยังไม่นั่นนะ
<laughs>
ไปอยู่กับเบอร์สามเลยมั้ง
เบอร์สี่เหรอ
ไปอยู่กับเบอร์สี่เลยเออ
ทำไมรู้สึกอันตรายอ่ะ ทำไมรู้สึกว่าจะโดดมาแล้ว <laughs> โดดมาแล้วตายวะ ให้ผมไป mark เบอร์สี่เลยเหรอ
ไปอยู่รวมกับเบอร์สี่อ่ะหึ
เบอร์สี่มันยังไม่ถึง mark นะเบอร์สี่มันอยู่ที่จุดโดด
กี่นาทีอ้าวโดดแล้วเหรอ
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว อ่ะลงมาหาเบอร์สี่กัน เบอร์สี่มีรถไม่ค่อยอยากมาหาเบอร์สี่ตรงนี้มันเสาดึงไง เสาดึงมันอันตรายอยากไปไกลๆอะ
ส่วนกูก็จะหาหนึ่งนี่ไงน้ำมันแล้วคราวนี้ก็หายาพันสักนิดนึง บอกแล้วกูจะพามาเอาจนได้แหละ ได้เล่นจนได้
เดือดร้อนเลยลำบากกว่าเดิมอีก <laughs> ไม่มีของ โอ้โหแล้ว ขอบใจเพื่อน ใจดีกับกูมากเลย
ทำไม
ให้ มาคูณ8ให้ผม ทิ้งอาก้าเลย ด่ากูเลยได้คูณ8แล้ว <laughs> เพื่อนจัดให้
เออ เดี๋ยวนะ mark ตำแหน่งมึงหน่อยดิ
นี่ มา
เบอร์อะไรวะ
เบอร์3เออใช่เบอร์3 เฮ้ยเบอร์ 2นี่สองสอง
เบอร์สอง โอเคกำลังไป ด้วยความเร็วประมาณ90
เร็วกว่านั้นไม่ได้แล้วเหรอ แล้วลงมาเมืองเดียวอ่ะ คูณ8เบา3โอ้โห
บอกเลยว่าสุด
เมือง
แต่ตอนเนี้ยวงมึงจะไกลอะไรนักหนาครับ
ใช่เมืองเดียวเล่นซะผมฟูเลย ถึงจะปืนไม่ค่อยโดนก็เหอะแต่ก็ ฟูอะ รถใครมาวะเนี่ย เฮ้ยมีคาด้วยอ่ะ
โอเคใกล้ละใกล้เข้าวงละ เตรียมรับแรงปะทะเดี๋ยวกูพาตีนไปหา อยู่หมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหกูรอดมาได้ไงวะ
เจาะยางรถกันเจาะยางรถกัน เจาะยางรถหมดแล้ว ทอมสันสุดยอดไปเลย
วงเคลื่อนละ
กระสุน กระสุน55นัดในรังเพลิงอ่ะ ไหนออกมาอย่างออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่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  mark ส้ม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 
ไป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 วงมาไป
มาแล้ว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 
อือหือนั่นเองกูโดนกู
โอ้ย เสร็จแล้วถอยกลับมานะอย่าออกไปนะ ฮิวก่อนฮิวเสร็จแล้ว
ไม่ทันอะไม่ทัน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  ไม่ทันไม่ต้องแล้วนะ
ผมก็ไม่ทันแล้วพี่
เออ
เออ
นั่นนะเห็นไหม ไอ้เหี้ยพอ ตึง ไม่สังเกตด้วย
เดี๋ยวมันเก็บบูชิปพี่อยู่นะเดี๋ยวมันฟาร์มศพพี่ก็ไม่รู้
นั่นเหรอ
เอ้ยมันดึงผมทันพี่
ฮะ
มันดึงผมทัน โอ้
โดนอีกแล้ว
ไม่ทันได้ทำเลยไม่ทันได้ฮิวเลย มุมเราสู้มันไม่ได้อ่ะ
ใช่
อันนี้ไป มันจะทิ้งของให้มันแล้วเนี่ย
แปะเดียวนี่
อ้าวไม่มันไม่ให้แปะมันจะให้ผมเล่นให้ได้
<laughs> มึงต้องขึ้นมาช่วยกูก่อน
แล้ววงจะบีบอีกสอง กี่วิเนี่ย เย้ย ไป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  ไม่มีอะไรทั้งนั้นวิ่ง วิ่งเลยเพื่อน ดึงกูมาแล้วมึงวิ่งเพื่อนมึงวิ่ง เข้าวงเพื่อน
ต้อง ให้วงถึงมันก่อนอะ
มันไม่ถึงอยู่แล้ว
ถึง
ก็วิ่งให้ถึงหินก่อน
นั่นนะกูว่าแล้ว
แล้วผมไม่ไปช่วยด้วย
ไอ้สัตว์ ก็ช่วยไม่ได้อะโดนลุมยิงอยู่นั่น
โดน
มึงเอายังไง มึงเอายังไง เออ
แล้วไม่มีของด้วยผม
เออไม่มี option เหี้ยอะไรเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดเดโดเดเลย
ไม่เป็นไรมีผ้าพันแผล10มีไฟ2แล้วก็ที่เหลือคือกระสุนเลย ยาดองยาน้ำหมดแล้วมีระเบิดลูกด้วย
นิ่มๆเน้นๆนิ่งๆ <chuckles> อะไรก็ไม่รู้
เป็นนอนแล้วตอนนี้เป็นนอนแล้วทำไมเกมสุดท้ายตึงจังวะ
ตึง แม่งไม่รู้เจออะไรบ้าง
พี่ไม่น่าเอา
ไอ้เหี้ยตึงตั้งแต่
พี่ไม่น่าเอาผมกลับมาเลย
เอามันกลับมาเล่นจนได้โอ้
ตอนแรกผมเมาแล้วบอกโอ้สบายแล้ว <laughs> เอากลับมาซะผมเหนื่อยเลย
เป็นพระเอกเป็นพระเอกเรียบร้อยคราวนี้เป็นพระรองเลย ขอแบบจังหวะแบบบุ้งบั้งบุ้งบั้งกันอยู่มึงก็แบบเอานิ่งๆเพี้ยเรียบร้อย
ใช่ อ้าวอ้าวนี่ จะเหลือ4-1ให้ได้อะ
อ๋อ
นั่นน่ะมันคลานอยู่ข้างหินน่ะ
นั่นนะนั่นนะคลานอยู่เออ
ไม่อยากเปิดจุดไง
นี่เอาข้างหลังเอาข้างหลังเอาข้างหลังนั่นนั่นนั่นเอาข้างหลัง
ตัวหลังเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละหินเออเออนั่นแหละหินหน้านั่นแหละ
เย้ย
โอ้ยเหี้ย อยู่นี่
ไม่โดนว่ะ อืม
<laughs>
ถ้าเอาดีลงนะเหลือขวาตัวเดียวเลยเนี่ย
<chuckles> ใช่